สวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะคะ อย่างที่บอกเมื่อคืน พี่สาวตุ้มออกไปเดินรับลม ก็ไปเจอเอาบ้านหลังนี้ เกิดความสนใจขึ้นมาทันทีค่ะ สาวตุ้มเข้าไปถ่าย คลิป ขนลุกอยู่ แต่ ก็อยู่ใกล้ถนนนะ ก็เลยทำให้พี่สาวตุ้มกล้า ที่จะยืนถ่ายคลิป บริเวณโดยรอบก็ไม่มีใครนะคะ พี่สาวตุ้มอยู่คนเดียว ซูมกล้องเข้าไปก็ นึกหวั่นๆอยู่เหมือนกันว่าจะมีอะไรโผล่ออกมา ทางหน้าต่าง ในสวนก็มีเก้าอี้นะคะ มีต้นไม้ มีกระถางต้นไม้ที่ เพิ่งซื้อมาจะเอามาลง แต่ว่าบ้านมันเหมือนบ้านร้าง หาทางเข้าไม่เจอ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เจ้าของบ้าน ตั้งใจ จัดสวนหรือว่าจงใจ ทำให้น่ากลัว บ้านหลังเล็กๆหลังนี้อยู่ริมทะเลสาบนะคะ ถามว่ามีผู้คนพลุกพล่านไหม เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นกลางวันก็มีผู้คนพลุกพล่าน แต่ที่พี่สาวตุ้มผ่านไปมันเป็นเวลา 5 ทุ่มนะคะ อ้าว แล้วไปเดินทำไมดึกๆดื่นๆ มันชมเพลินค่ะ มันอากาศเย็น มี ผู้คนก็เดินมากมาย แต่ว่าพี่สาวตุ้มเดินมาทางนี้ แล้วก็มาเจอบ้านหลังนี้เข้า ติดถนนนะคะ แต่ชวนขนลุก สักวันพี่สาวตุ้มจะไปพิสูจน์อีกที ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมมาพิสูจน์กับพี่สาวตุ้ม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ